โครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในระดับสถานีตำรวจ เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานีตำรวจภูธรสามโก้ ผู้ควบคุมชุดปฏิบัติการตามโครงการสถานีตำรวจภูธรสามโก้ ชุดชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรสามโก้ เข้าพบปะแกนนำเพื่อทำความเข้าใจและดำเนินการตามโครงการ สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน สอบถามถึงสภาพปัญหาของประชาชน และเหตุอาชญากรรมในพื้นที่ ดำเนินการเปิดโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมชั้นที่ สาม สถานีตำรวจภูธรสามโก้ โดยมีพันตำรวจเอก กันตพล ธนาทิพย์ปิ่นสกุลผู้กำกับการ สถานีภูธรสามโก้ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการดำเนินโครงการ และเป็นประธานเปิดโครงการ หนึ่ง เครือข่ายภาคประชาชนของสถานีตำรวจภูธรสามโก้ รายชื่อผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน ห้าสิบ คน สอง การขับเคลื่อนเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน สองจุดหนึ่ง การพบปะพูดคุยกับเครือข่ายแนวร่วมเพื่อติดตามผลการดำเนินโครงการ เพื่อนำไปสู่การวางแผนในการแก้ไขปัญหา ความต้องการของประชาชนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในระยะยาว สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดชุมชนต่อมวลชนสัมพันธ์ ลงพบปะเครือข่ายประชาชนตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สิบสี่ ครั้ง สองจุดหนึ่งจุดสอง หัวหน้าสถานีตำรวจ ลงพบปะเครือข่ายประชาชนตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สิบสาม ครั้ง สองจุดสอง การติดต่อสื่อสารระหว่างเครือข่ายประชาชนกับเจ้าหน้าที่ชุดชุมชนต่อมวลชนสัมพันธ์ ผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เช่น ไลน์ Facebook X Instagram TikTok และเว็บไซต์ของหน่วยงานเป็นต้น เพื่อแจ้งปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของประชาชนในพื้นที่ในพื้นที่ โดยมีการสื่อสาร การส่งข้อมูลเกี่ยวกับ การป้องกันชุมชนต่อสัปดาห์ สองจุดสองจุดหนึ่ง การสื่อสารผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์อย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์ ผลการสื่อสารผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ มีจำนวน สามสิบหก สัปดาห์ สองจุดสองจุดสอง ความถี่ของการสื่อสารผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ สองจุดสาม การขยายเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันอาชญากรรมและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน โดยเปรียบเทียบกับจำนวนเครือข่ายประชาชนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองจุดสามจุดหนึ่ง การเพิ่มขึ้นของจำนวนเครือข่ายประชาชน หนึ่ง จำนวนเครือข่ายประชาชนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หกสิบสี่ คน สอง จำนวนเครือข่ายประชาชนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ คน สาม มีเครือข่ายประชาชนที่เพิ่มขึ้นจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายชื่อไม่ซ้ำคนเดิม เพิ่มขึ้นจำนวน ห้าสิบ คน สองจุดสามจุดสอง การเพิ่มความหลากหลายของลักษณะภาคีเครือข่าย ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนจิตอาสา ตามตารางนี้ สาม การรับแจ้งปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบทั้ง สี่ ด้าน เรื่องที่รับแจ้งทั้งหมด หกสิบห้า เรื่อง สถานีตำรวจภูธรสามโก้ สามารถแก้ไขปัญหาได้ทั้งหมด หกสิบห้า เรื่อง การสรุปปัญหาที่รับแจ้งผ่านระบบเว็บไซต์ สตองเกอร์ ดอท โปลิส ดอท จีโอ ดอท ทีเอช สี่ ขั้นตอนการแก้ไขปัญหา และความต้องการของประชาชนตามโครงการสร้างเครือข่ายของคณะกรรมการในแต่ละระดับ สี่จุดหนึ่ง มีกระบวนการเสนอปัญหา และความต้องการของประชาชนให้คณะกรรมการระดับสถานีตำรวจภูธรสามโก้ แก้ไขปัญหา สี่จุดสอง มีกระบวนการเสนอปัญหาและความต้องการของประชาชนที่สถานีตำรวจไม่สามารถแก้ไขได้ให้คณะกรรมการระดับอำเภอ สี่จุดสาม มีกระบวนการเสนอปัญหาและความต้องการของประชาชนที่ตำรวจภูธรจังหวัดไม่สามารถแก้ไขได้ให้คณะกรรมการระดับจังหวัด สี่จุดสี่ มีกระบวนการเสนอปัญหาและความต้องการของประชาชนที่จังหวัดไม่สามารถแก้ไขได้ไปยังรัฐบาลหรือกระทรวงที่รับผิดชอบ ห้า ผลการแก้ไขปัญหาและความต้องการของประชาชนในตำบลชุมชนหมู่บ้าน ตั้งแต่เดือน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้าจุดหนึ่ง ปัญหาระดับสถานีตำรวจปัญหาที่สถานีตำรวจภูธรสามโก้โก้ดำเนินการแก้ไขเสร็จสิ้นเอง ห้าจุดสอง ปัญหาระดับอำเภอสถานีตำรวจเสนอให้ระดับอำเภอช่วยแก้ไข ห้าจุดสาม ปัญหาระดับจังหวัดสถานีตำรวจเสนอให้ระดับจังหวัดช่วยแก้ไข หก มีการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนหรือความต้องการของประชาชนที่มิใช่อำนาจหน้าที่ของตำรวจโดยตรง โดยมีการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นกระบวนการที่ชัดเจนและเกิดผลที่เป็นรูปธรรม และประชาชนมีความพึงพอใจ หก หกจุดหนึ่ง การรวบรวมข้อมูลเพื่อระบุสภาพปัญหาที่แท้จริง ก่อนการดำเนินการอาทิการลงดูสถานที่ปัญหา การพบปะพูดคุยกับคนในพื้นที่เกิดปัญหา ตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับปัญหาที่รับแจ้งหนึ่ง ปัญหาเรื่องอุบัติเหตุหน้าโรงเรียนสามโก้วิทยคม ในพื้นที่หมู่ที่สิบ ตำบลสามโก้ อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทอง สอง วันที่รับแจ้ง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด สาม สถานที่เกิดปัญหาโรงเรียนสามโก้วิทยาคม สี่ ชื่อผู้แจ้งนายบุญชอบสนธิผู้ใหญ่บ้าน ห้า ต่อข้อมูลของปัญหาที่รับแจ้งหน้าโรงเรียนสามโก้วิทยาคม กลัวจะเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับนักเรียนที่ข้ามถนนเพราะสีทางม้าลายไม่ชัดเจน และไม่มีไฟเตือนให้ชะลอลดความเร็วในเขตโรงเรียน วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้า นาฬิกา ได้รับหนังสือแจ้งปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ขอความช่วยเหลือและขอให้ตำรวจมาดูแลการจราจรหน้าโรงเรียนสามโก้วิทยาคม วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบ นาฬิกา การประชุมบริหารประจำเดือน สถานีตำรวจภูธรสามโก้ พันตำรวจโท สหัสนันตา สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสามโก้ โดยได้นำเรื่องร้องเรียนปัญหาการจราจรโรงเรียนสามโก้วิทยาคม สีทางม้าลายไม่ชัดเจนเข้าไปยังที่ประชุมได้รับทราบและหาแนวทางแก้ไขปัญหา หกจุดสอง การระดมความคิดเห็นเพื่อกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหา และมอบหมายภาคีเครือข่ายหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง เสนอปัญหาความเดือดร้อนในที่ประชุมหรือแจ้งประสานกับภาคีเครือข่ายหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ เพื่อร่วมแก้ไขปัญหาที่มิใช่อำนาจหน้าที่ของตำรวจโดยตรง ของตำรวจโดยตรง ตามข้อ หกจุดหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด สอง ภาคีเครือข่ายหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนคือ สองจุดหนึ่ง ผู้นำชุมชนผู้ช่วยกำนันประชุมปรึกษาหารือเพื่อหาแนวทางแก้ไข สอง ชุดมวลชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรสามโก้เข้าร่วมรับฟังปัญหาเพื่อหาแนวทางแก้ไขร่วมกับชุมชน สาม กำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาตามข้อ หกจุดหนึ่ง ดังนี้ สามจุดหนึ่ง ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณหน้าโรงเรียนสามโก้วิทยาคม พันตำรวจเอก กันตพล ธนาทิพย์ปิ่นสกุลผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรสามโก้ได้นำเรื่องร้องเรียนดังกล่าวเข้าที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการ อำเภอสามโก้เพื่อหาแนวทางการแก้ไขปัญหา สีทางม้าลายไม่ชัดเจน ไม่มีไฟเตือนให้ชะลอลดความเร็วในเขตโรงเรียนสามโก้วิทยาคม หกจุดสาม การดำเนินงานที่เป็นรูปธรรมสถานีตำรวจภูธรสามโก้ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนหน้าโรงเรียนสามโก้วิทยาคม สถานีตำรวจภูธรสามโก้ได้ทำหนังสือไปยังแขวงทางหลวงชนบทอ่างทองเพื่อขอหนึ่ง ป้ายแสดงตำแหน่งทางข้ามทางม้าลาย สอง ป้ายเตือนเขตโรงเรียน สาม แถบชะลอความเร็ว สี่ สัญญาณไฟเตือนกระพริบ ห้า ทาสีทางม้าลายใหม่ หกจุดสี่ ผลการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรมแขวงทางหลวงชนบทอ่างทอง รับทราบเรื่องจึงได้ดำเนินการตามที่ร้องขอ พร้อมตั้งป้ายต่างๆและทาสีทางม้าลายใหม่บริเวณโรงเรียนสามโก้วิทยาคม หกจุดห้า ประชาชนที่เกี่ยวข้องมีความพึงพอใจต่อการแก้ไขปัญหาประชาชนในพื้นที่ชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรสามโก้ที่เข้าดำเนินการแก้ไขปัญหา สีทางม้าลายไม่ชัดเจน และไม่มีไฟเตือนให้ชะลอลดความเร็ว ในเขตโรงเรียนสามโก้วิทยาคม ทำให้ประชาชนในพื้นที่มีความปลอดภัยในชีวิต ทรัพย์สินมากขึ้น เจ็ด การจัดทำวิดีทัศน์ของสถานีตำรวจที่ได้รับคัดเลือกในการขับเคลื่อนโครงการสร้างเครือข่ายมีการจัดเก็บข้อมูล วิดีทัศน์และการประชาสัมพันธ์ทางสื่อสังคมออนไลน์ เผยแพร่การขับเคลื่อนโครงการเพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กร เจ็ดจุดหนึ่ง มีการเก็บรวบรวมข้อมูลการขับเคลื่อนในรูปแบบเอกสาร ภาพนิ่ง และภาพเคลื่อนไหวเป็นระบบเจ้าหน้าที่ธุรการงานป้องกัน เก็บรวบรวมผลการขับเคลื่อนรูปแบบเอกสาร ภาพนิ่ง และภาพเคลื่อนไหวเป็นระบบ ไว้ในไฟล์โครงการการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นที่เรียบร้อย เจ็ดจุดสอง วิดีทัศน์มีการลำดับเรื่องราวเป็นขั้นเป็นตอนเข้าใจง่าย ระยะเวลาการนำเสนอไม่เกิน ห้า นาที เจ็ดจุดสาม มีการเผยแพร่ความคืบหน้าผลปฏิบัติตามโครงการสร้างเครือข่าย ในรูปแบบวิดีทัศน์ทางสื่อสังคมออนไลน์อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ แปด สถานีตำรวจสามารถควบคุมจำนวนสถิติคดีอาญา ห้า กลุ่ม ตั้งแต่เดือน หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มที่ หนึ่ง กลุ่มที่ สอง กลุ่มที่ สาม กลุ่มที่ สี่ กลุ่มที่ ห้า เก้า การจัดกิจกรรมของสถานีตำรวจที่มีเครือข่ายและประชาชนมาเข้าร่วมวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สถานีตำรวจภูธรสามโก้ โดยงานมวลชนสัมพันธ์นำโดยพันตำรวจเอก กันตพล ธนาทิพย์ปิ่นสกุล ผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรสามโก้ พันตำรวจโท สหัสนันตา สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสามโก้ ชุดชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรสามโก้ พร้อมด้วย นายกเทศบาลตำบลสามโก้ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ตำบล ราษฎรพัฒนาดำเนินการจัดฝึกอบรมเครือข่ายภาคประชาชนตามโครงการ สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในระดับสถานีตำรวจ เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรมมีเครือข่ายเข้าร่วมอบรมจำนวน ห้าสิบ คน สิบ ผู้บังคับบัญชาระดับผู้บัญชาการหรือรองผู้บัญชาการ ผู้บังคับการหรือรองผู้บังคับการ ให้ความสำคัญในการเข้าร่วมกิจกรรมของโครงการสร้างเครือข่าย จบการนำเสนอขอขอบคุณค่ะ